ไอกสบายดีสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องอิปชีเบอร์สุขสุขคนยินดีตอนทับกษัตริย์สองส่วนหน่อยแฟนแอนด์น้อพี่น้อมันีโซนพักข้าวบินแลเนาะพี่น้องมังจากเข้าขันไปเมื่อวานนี้เนาะผู้ดีมือนีก็ได้ขายผู้ดีตอนเที่ยงเนาะพี่น้องข้าสิออกไปไฮยู่หันปู้หน้าปู้ใจแล้วข้า็สิออกไปหลอกขาย สบไปกับร้านพนาะสบายดีพี่ยอดเนี่อวานทออกไปหานายยูล้วห้าก็สิหายเล้าเาสิไปรอขายเนาะพี่น้องมานี้เขาาก็ได้มานเดี๋ยวพี่น้องนี่ไดมานเดี๋ยวซองทุงแสดงนี่นีใส่เนี่ไอ้กุ้งสื่อซอยนาะพี่น้องไปสื่อซอยสองทุงกะเศร้าพัีทุ้งละเศร้าบามานมนมานมานมนเหสีเวิดจบอเหมือนยด ไปทุกคนค่ะเหมือนนี้เขาจะออกไปกอนเนอร์แบบนี้เย้ yeah. ตาเป็ดน้อยนึงก็พี่น้องอ,อากาศหนาวแล้ว ไปถ่ายกับไปปูน่าปูใจเนาะเอสซีมากปูน่าปูใจไม่ตลกพี่น้องเลยเย้หอดแล้วถึงแล้วค่ะไม่เป็นเพีังจะคุยบทระบบไปย่อลงแล้วปองยาม ท่านอีกจสบายดีสาวเขาบอฟ FC ว่าไปถ่ายปูนาปูใจได้เลียงเรื่อยๆนะท่านชอบดูเขาบ่าเยอะใจารเด้อเขาบอง่ารในเด้อจ้าเดาอีกมากอยมันเด็กคาชอบทสูตรมันนี่ไม่หยาเงีมากนยังมันเพรว่าดีกว่าเลย่าส่งมาส่งมาค้ามาเลยกะเสียน้องพี่น้องเชบีเอ็นฮดปะมื้อกน้าตบานี้ เดี๋ยวจ้น้อยห้าสี่หายสมพักเอยบางแคดินก็มีขายบำหน่อยเด้องถุงป้าห้าหายอันนี้ก็เด้เนาะสมพักนะโอชิไปโลสองคนนะเนาะโอชิเปลสอยคนนะนะอิมาหายแล้วบดที่นนองหายแล้วก็ไปรอแอ้หายเซ๊ะ เสียดูแล้วจ้าเนี่เราขาดเิสเรียมากตะกี้เขาไปมากินได้ผมครเัเขามาคุณคทับอันนี้ไล้ประมาณกะัะสามตีสาบมือ

你故意要杀他吗？我。 say nắng anh tôi chưa tao đấy. Sao mau rồi bố mẹ? Mẹ anh bố. Rồi coi cứ bố mẹ nữa. mẹ như thế này đó. À, anh rồi.

ข้สิพราะว่สิห้าอิ่ม่ลาะาสิบสทุ่มเขาดนเนื้อสิห้าดีันก็มากินนะไปที่ห้านบอกสะบอกว้ายถงยางไปหมดทุนบ้างไงไข่มาในาำนวนหน่อยลสองง ดจะทำกันเได้นกค้ายนอยนางมีใครไม่เหลือเหลือดื้นะฮะโอ้ัวครคยเทคนสิบพันสามพันละมาแม่น่าจะนกค้ายันมออ่างแต่ห้าสิบเปโลแล้ว <Exped ition ing WA> i̇şte. ็เจ็สิเอากาขค้ายู่าอาหารเลอยู่ที่ทับเบอก่อนโดก่อน มังส่วบางเฮ็ต้นสุดก่อนในสิมาทงน่าอรนอกมาดนาะตีม่วงอาจถด้อหนึ่งวด้นหนึ่งลาโามิสิมหาตีซิปนี่เดละเดี่ยวเตีนมันใหญ่มันหน่อยทุกคนก็จะมันมีแบบตัวข้าซอยเดี่ยวเดนเป็นนางนางม่วงทุนก็จะมาย้กันเจียุกการเดียวทุกคนมากเม่ แ้เราขาดเศษยเจ้าจิ๋ดแก้วอ่ะน่าจะยังเศษแก้วอ่ะเราผสมด้วีกันแก้วอนารกูได้มส้มผักคาะส้มผักส้มผักกระดำมีใส่ตีนมูมาย พยา็อันนั้นสมพักกาติีมีอีกโบ้คล้ายที่นคล้ายรเ้ก่อนอื่นพยาตัวนึ่งบางคนต้องกาตัวไหนดีเพืแต่บบใดเพ่อเพื่อจะจโนะดีชิบส้มถงคุณหาะคุณเธออะไรชิบหาด้วด้มืนลายเดื้อมือถ่นลาว่า ก็ต้มให้กุ้งันแดง2ถุงบักลายพี่น้องตีไดเฮาเอาไปกินค่ะว่าอีทายโตไม่ดกระดาษวาก็ตันนากุนะบ่ได้อมาสิยอดไปถุงกระไปชิดป้ายถุง13เนาะพี่น้องถ้าน้าบ่เฮ็ดให้กุ้ง2ถุงเต็มห่ก็ได้อีกประมาณ15ซําเก่า ผู una, water, ah, oh. ้หนาผูใจปวนกระายหลาขายกยที huh. ่เขาเพศหมอชื่อม well ่าบ่านึงมาโทรสั่งไอ้เปปามิกบอคในค่าเดียวน่คุณค่าเดียวเพราะอีกเย้างจะน่าจะิออกไปโลคายพี่น้องเจิจุดอย่างนี้นี่บอนี่นี่บออีป่าเนี่ยเป็นสาวล่ะ เนาะเจนคือไอบูมันเปนไ่รือป่โอ้ยนั่งป่าโอ้ยเปรถูกบอกแต่ดนหะชิปสองหมู่ขนาดเนาะนดืเบิ่งมู่เด็กปลาหมึกปลาหมึกสองสวนทงสามชิ วะพี่น้าาอ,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 องข้าสีออกไปหนอ,อ,อคลายอันสมภาคข้าก่อนยเนอบแบนี้มื่เจอกระติทาไอ้คำาชีมาก่อนเลนะไอ้ทาก่อนนะข้าจะออกไปหนอออ,ออกก่อนซะ ไปซ้ายของกะยูบานีล่ะสื้อซ้อยคอยได้ตดี้ทงอะไรนี่งิบพะคนไปบักขงก็เหี้ยนเรายิบเกาะไปขายินได้าแเันกัเนื้อปลาไแต่วาละกิ่นมพัอืมเพลเพลชมพักระเพาะบอจนเสียไปอุบนอืมหมือนหนองพื้นงยยังง่ามคือเกาเนาะอืออยง่าไอเดช้ามสาวพื้นพี่นนองฟ้าแฝดได้หนิของคนง่าเนาะง่าเห็นบอยนองพื้นบลาได้หนิ เปสบายเนาะมาอยู่ทงนาเนาะเอามาหล่อแถวทุงนาอก็ไปหา่เออกูไปหาอะไรซ้ำนี่กูไปที่เท่านั้นแกไ้จะมาไหนได้สิไปตวแไปจะเสน่าหนาอนีน่ะเขาว่าสิบป้าหารมาอยู่ตาจะขายพวกนี้เมนู อย่ากินปีกเคียกับจำมะถัวไปซื hmm. ้อซอยเดี๋ยวน้องยุดจีคุดกระปูแล้วก็มาตัมปนแล้วก็แกงาช่แล้วไปได้ซูอะไรคุปปินัยเลยน้องหอมอร่อยใครสมพักอยู่แถวในบ้านพี่เนาะโอ้อยู่แถวทุ่งหน้าพี่ยีนอกพี่มองยี่ในบ้านดอกเดี๋ยวเสื่อเถินก่อนทีง่ะแล้วล้างสูที่ยอด สามจิได้ยคายได้เม็นของขอยพี่ำงานอะไรอยู่รังสุดแถวนี้ดินกว่างกว่างซะงดหมวกกระโปรงใสไปเลยสื่อสมพักเกล้านั้นมาอยู่ไก่มูแทะเนี่ยคันจ้าอย่าเพื่อนก็หมูจ้าก็กนลองน้อยนี่นะพี่น้อง จะไม่อยู่ยูรุมพี่เนะาะงานจะยูสุดหมูเขาาสมพักมาขาใหญ่ใจกับปูยูโบรับออกไปงานเดี๋ยวเปิดออกไปงานไอริวนี่จะมีไงเนาะตีปืนเสือซอยค่ะสบายเนาะมาอยู่หนองมันมีดเน,งงนะาะเหงเนาะแบบก็เย็นอีกพี่เนาะทุ้งซิปพานอืมใส่เท้าใส่ใสดินง่อยอยังเนาะ แล้วสุอซอยท่องหนึ่งนะพี่น้องขอบคุณค่ะไปเลาต่อวันนี้ตำซุจกจ้าพี่น้องแล้วพกท่านก็ซื้อว่าฝากเขาได้ที่ควรใช่แล้วหมอ,อสมพักข้างกับประเทศในเบิร์ตสำนักพี่น้องเลยประมาณจะคลายเดี๋ยวคลายได้ประมาณาครากกว่านึงห่อ ยังยู่งดีจะน่าเอาแม่ขายอยู่เนาะพี่น้อนงเดีวจิ้มเดียวเออเออมาไม้องพอได้หรเดียวเียองต้อา่อะตัมแนากหนาต้องพวกติดเินปติดตั้เลยสีนมาวานนึเมอไสออดได้อยู่นะ สีห่าบาทโอ้คือหาบรแพงีงาบา้านซีหอคุณ่าป่วใจไปตำสุกให้ลุกขาอยูน่นะพี่น้องอน้ำหอมหรอด้กวัวเรี่องพ่อเลยนะเวาเพื่มือได้นามาอาย้ยเือนืนครจ้าจ้าจะเป็นห,นหอยอะไรก็เทดเนาะพี่น้องกะสิดวกพักก่อน มือนอื่นมือนอื่นเหรอคะหว่างเลยปูนาปูใจขายดีมากค่ะฮะเออโทตใช่ไหมตดล่ะ น้ำสดกันนะพี่น้อะสมาตากน้ำซุปเป็นกระฟนที่โต๋กี่เนาะแบบมัวก็เดือด้อายูเดือดเป็นเนาะเมื่อก่อนนันเป็นแบบเดือดเงบ ก่อนเดือดแล้วเส้นเสแสร้งใหมันอ่อนพี่น่นภูใจขายมา,าเลย์ตาเสแสร้งตำซุกตำตายตำซุกตำลืตอ มีคนทากฮะล่ะบอ,อมิจมิจต่คอมเมนต์มีซื้อนาอแ้่กะแ้วก็บอมากแ้่ก็บอทักมากอา,า,ากาศอมาหลังน้ำแล้วันนี้พี่น้อง อยู่บ่านี้อนี้ก้อโตบงมีน้องเน้อเมื่อวานเดือดจะเวนมียม่ทันเอดเออกันบามือคายดีเนาะมีกุ้นแล้วมากินขูมือเนาะถ้ามาข้ามาสิงเอนก็คายดีิงเอนเศร้าไหมโทษเรหรอมาขอโจ้ฉันันเอง เดี๋ยวไปโชว์ให้เดี Herm ่ยวยิ่ห้ซาเม่ก็เสียดึงตังนเลยต้องซู่เสียก็เสียเนาะเดี๋ยวเราก็ตกเสียค่ะแล้วตวงถือ ตำหรีบค่ะหรือว่าตำป่านะคะทุกคนตำลังกินเองแล้วสาวแสบพี่น่อ,อ,ขอนเขามากือนเหลือจ้าเขามาก่อนเหลือมันอ่อนเลิศพ่อเป็นพี่น่อเกินกันนะจ๊ะเขาชี้น่อยมันตื่นค่ะ อย่งมก็หยุดเพรานอนก็เ้านาทีตัวแปบเศร้ามีแต่น้อยยุดโอเคได้มันเป็นมาเนาะมันเผา มืดนมืดเนาะไม่ควรปนด้มืออกเมืดาไปหลบามเนาะน่าจะสวมแดงๆมัประมาณสหาหมุ้มนมจิงหุกินก็เลิกกินหนึ่งก็สบายเช่นมีเด้อจะแลกกกบฟ้าพี่นอกก้องบดดดก็แซ่ก็สุดท้ายเจอุ้คันมาโฆษณาลงมาเลยเด้อพอมันส,นานาสบายดีเด้อ